สวัสดีพี่น้อง โอ้โห สวัสดีกับตะหลิวด้วย <laughs> พี่น้อง วันนี้ทำลาบหมูนะ EP 3 นะพี่น้องนะ ที่ลงไปนะ นี่ ลาบหมูพี่น้อง จากที่รวนมาแล้วนะพี่น้องนะ เราจะมาปรุงกันนะพี่น้องนะ ดูยาวๆ ไปเลยพี่น้อง เราจะใส่อะไรก่อนดีพี่น้อง ลืมไปพี่น้อง ใส่ตัวนี้ก่อน ใส่ลงไป ปรุงด้วยพริกก่อนพี่น้อง ไม่มีสูตรตายตัวนะพี่น้องนะ แล้วแต่ความชอบนะพี่น้องว่าจะใส่อะไรก่อนนะพี่น้อง เราใส่พริกไปก่อน โอ้ เค็มเป็น เอ้ย ไม่ใช่ เผ็ดเผ็ด ชอบเผ็ดใส่เผ็ด ใส่มาก เอาทีเดียวเลยนะพี่น้องนะ ผงนัว นี่ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย ชอบแซ่บก็ใส่หลายๆ จั่งแซ่บ น้ำปลาเล็กน้อย เดี๋ยวมันจะเค็ม พอพี่น้อง แล้วค่อยปรุงเอาพี่น้อง โคเลโคเลก่อนพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะพี่น้องนะ เข้าเนื้อเข้าหนัง เอาแค่นี้ก่อน โอเค พอประมาณ เดี๋ยวค่อยปรุงทีหลัง แล้วจะมีเครื่องปรุงเนี่ยพี่น้อง ข่าที่เราเผา แล้วก็มีหอมแดง อันนี้ใส่ทีหลัง ใส่ข่าเลย นี่ หอมแดง โอ้ มันจะจัดเตรียมจานไว้เนาะ ผักจะใส่ทีหลังนะพี่น้องนะ เดี๋ยวมันจะดำ โอ้ ไม่เป็นไร ใส่มะนาว แล้วแต่สะดวกพี่น้อง ใส่อะไรก่อนหลังได้หมด ไม่มีสูตรตายตัวนะพี่น้องนะ มาแซ่บๆ กับบ่าวอั๋นอีสานพเนจรนะพี่น้อง พูดไปก็ลืมนะพี่น้อง ใส่อะไรมั่งพี่น้อง คอมเมนต์ด้วยพี่น้อง โคเลก่อน อื้อหือ สีสันพี่น้องเอ้ย เห็นไหม ลาบหมูทำบ้านๆ ง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย แซ่บๆ พี่น้อง เดี๋ยวชิมก่อนจะคำ หอมข่า เปรี้ยวได้ เผ็ดได้อยู่ อ่ะ พี่น้องใส่ใบผักเลย ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ อันนี้แยกออกก่อนนะพี่น้อง นิดนึง อ่ะ ใส่ใบผัก มีต้นหอม มีไอ้ใบมะกรูดซอยนะพี่น้องนะ ใส่เลย แล้วแต่ชอบพี่น้อง ทำกินง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากมาย โคเลโคเล ไม่ใส่เลือดนะพี่น้องนะ กินเพื่อสุขภาพเนี่ย ลาบหมูง่ายๆ เนี่ย ใบผักใส่เข้าไป เป็นสมุนไพร นี่ ทำแค่นี้พี่น้อง ง่ายๆ สีสันก็เป็นลักษณะนี้ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่ม มีลูกโดดกัดด้วยนะพี่น้องนะ เนี่ย ลูกโดดเรากัดได้นะ เพิ่มผักได้ อ่ะ ประมาณนี้พี่น้อง มากินกับบ่าวอั๋นอิสานพเนจร แซ่บๆ ลาบหมู ยามค่ำแลงนี้พี่น้อง จวด แซ่บคือเก่า เจ้า